สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณในเร็ววันนี้ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้นะคะไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะมาดูพลังงานนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นแบบใดนะคะ ปกติจะไม่ได้เช็คพลังงานนะคะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะพิเศษนิดนึงนะคะ มาดูพลังงานของคุณในตอนนี้อาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ เพราะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่าน ขออนุญาตดูนะคะ The Tower นะคะ The Moon เก้าดาบ Golden Time Page of Wands พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เหมือนว่าจะมีบางอย่างนะคะที่อาจจะมีการจบอะไรบางอย่างนะคะ แบบกระทันหันนะคะในความรู้สึกของคุณที่มีผลกระทบต่อจิตใจของคุณ คุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็วนะคะ แบบปัจจุบันทางด่วน และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ทำให้คุณรู้สึกคิดมากกังวลใจนะคะ มีความวิตกหวาดกลัวในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือว่าจบบางสิ่งบางอย่างแบบรวดเร็วก็ได้นะคะ และตอนนี้คุณก็เป็นเก้าดาบนะคะ คุณคิดมากกับเรื่องที่จบไปแบบกระทันหันนะคะ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ เหมือนคุณตอนนี้คุณแอบส่องแอบมองบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่าสนใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณได้จบไปแล้วนะคะ แบบกระทันหันในอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ คุณยังคงมี passion คุณยังคงแอบส่องแอบมอง หากเป็นเรื่องราวของบุคคลหรือตัวบุคคลนะคะ คุณยังคงแอบส่องแอบมองเธอหรือใครบางคนอยู่นะที่คุณสนใจ ที่อาจจะเคยจบความสัมพันธ์ไปแบบกระทันหันก็ได้นะคะ แล้วคุณก็คิดมากเป็นกังวลใจเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ แต่เหมือนช่วงเวลานี้นะคะ แต่เหมือนช่วงเวลานี้นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับคุณนะคะเป็นเวลาทองสำหรับคุณนะคะที่คุณจะต้องมีการตัดสินใจหรือทำบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของคุณ หรือในสภาวะของการที่คุณได้แอบส่องแอบมองสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะคะหากเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ คุณก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นนาทีทองสำหรับคุณ มาดูพลังงานนะคะ ใครที่จะติดต่อสื่อสารหาคุณแบบกระทันหัน อาจจะเป็น vice versa ได้นะ สลับพลังงานได้ คุณเองอาจจะอยากจะติดต่อหาใครแบบกระทันหันก็ได้นะคะ หรือ อ่า ไม่ใช่กระทันหัน ติดกระทันหันจากเมื่อสักครู่นะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่จะติดต่อหาคุณมาแบบ อ่า ติดต่อมาหาคุณในเร็วๆวันนี้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ Five of Pentacles ห้าเหรียญ The Star The Moon Two of Swords King of Swords คนที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เหมือนว่าอาจจะเป็นคนที่มีความไม่เข้าใจกับคุณ มีเรื่องราวนะคะ ตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ เขารู้สึกเสียใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น แอบมีน้ำตานะคะ เขาตอนนี้เขาคิดหนัก คิดหนัก ตอนนี้เขาคิดหนักเรื่องราวของคุณนะคะ เป็นสองดาบไม่สามารถละ ไม่สามารถวาง ไม่สามารถลืมเรื่องราวของคุณได้นะคะ ยังคงถือคุณไว้แบบนี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ รูปร่างหน้าตาดี บุคลิกดี หรืออาจจะเป็นคนที่โดดเด่น มีชื่อเสียงได้นะคะ อาจจะเป็น starseed lightworker ได้นะคะ เป็นคนที่ทำประโยชน์เพื่อเพื่อสังคมนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูโดดเด่นนะ เป็นคนที่อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการนะ หรือว่าคนที่ healing จิตใจผู้คนได้ เขาคิดถึงคุณนะในช่วงเวลานี้อาจจะมองดวงจันทร์แล้วก็เห็นหน้าคุณนะ คิดถึงคุณนะคะ King of Swords นะ ตอนนี้เหมือนเขาแน่ชัดกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณและต้องการที่จะสู้นะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Two of Wands Page of Swords Five of Swords หนึ่งเหรียญ King of Cups คนที่จะติดต่อสื่อสารหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ คือเขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้ หรือว่ามีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ ตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ส่องคุณนะคะ แล้วก็มีความวิตกกังวลเรื่องราวของคุณไปด้วยนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว หรือว่าอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ ในบางท่าน Five of Swords คุณและเขามีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา แต่เขาก็แอบมีความกลัวนะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มีความเกรงกลัวคุณอยู่นะคะ อาจจะกลัวคุณนะคะในตอนนี้ วิตกกังวลเรื่องราวของคุณ เขาคนนี้ยังคงมีความรักความรู้สึกดี ความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณ Eight of Pentacles นะ เขาอยากจะขอโอกาสนี้กับคุณนะคะ คุณเป็นหนึ่งเหรียญที่อยู่ในมือของเขา คุณเป็นสิ่งมีค่าที่อยู่ในมือของเขานะ ที่เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Queen of Cups Nine of Cups Six of Cups สิบดาบ The Hermit เขานะคะคนที่จะติดต่อมาหาคุณในเร็ววันนี้นะสิบดาบเลยนะคะเหมือนกับ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นช่วงระยะเวลาที่คุณและเขาแยกย้ายกันไปนะคะเขาเจ็บปวดและเขาก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ ส่องไปก็มีความ คิดมากกังวลใจเรื่องราวของคุณเขาคิดถึงคุณนะคะ Queen of Cups มีความรู้สึกคิดถึงรู้สึกหวั่นไหวนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับการที่คุณและเขาไม่ได้พูดคุยกันนะคะ เขาคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มีคุณและเขาอยู่เคียงข้างนะบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีความทรงจำดีๆร่วมกันมาอาจจะเป็นคนในสมัยเด็กประถมมัธยมได้ หรืออาจจะเป็นรักต่างวัยได้หรือว่าเป็นเพื่อนกันในสมัยเด็กประถมมัธยมได้นะคะเขาคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นเขาอยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะรูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีใครๆก็ชื่นชมเขานะคะ ไม่เข้าใจกัน ปัญหา พักผ่อน ผู้ชายใจดี ช่วยเหลือ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ชอบกางเต็นท์นะตาม ตามป่าตามเขาได้ชอบท่องเที่ยวนะตามแหล่งธรรมชาติได้นะคะเขาและคุณอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะมีใครหันหลังให้กันไปนะคุณอาจจะเดินหันหลังให้เขาไปหรือเขาอาจจะเดินหันหลังให้คุณไปก็ได้นะคะมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันมีประเด็นกันเกิดขึ้น แต่เขานะอยากจะเข้ามาดูแลหัวใจคุณอยากจะช่วยเหลือคุณนะคะเขาจะ เป็นคนที่ใจดีต่อคุณนะคุณต้องการอะไรนะเขาจะดูแลคุณนะคะจะช่วยเหลือคุณจะ support คุณนะคะเขาจะ หากคุณเป็นผู้หญิงนะคะเขาก็จะ support คุณนะคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเขาจะบอกว่าเขายินดีเขายินดี support คุณนะคะ เขาจะบอกว่าเขายินดี support คุณนะคะ เวลาสำคัญ ทุกอย่างดีขึ้น สร้างบุญ บริวารช่วยเหลือ อิสรภาพ เขาคนนี้นะรู้สึกว่าผูกพันกับคุณนะ เหมือนเคยทำบุญร่วมกันมาก่อนนะ มีความรู้สึกผูกพัน เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณและเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาอยากจะปลดปล่อยตัวเองนะ ไปตามหาหัวใจเขาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพันธนาการระหว่างความรู้สึกของเขาไว้นะ แต่ตอนนี้เขาพร้อมปลดโซ่ตรวนเหล่านั้นแล้วนะคะ พร้อมเดินไปข้างหน้ากับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาอยากจะดูแลคุณนะ เป็นคนที่ปกป้องดูแลคุณคอยช่วยเหลือคุณ เขาอาจจะมีเรื่องราวของด้านเวลา เขารู้ว่าช่วงเวลานี้นะ อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับเขานะคะ ที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่บอกว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะตั้งตัวไม่ทัน ปิดใจ นอกสายตา เผากิเลสในใจ ฝึกฝน ขออีกใบหนึ่ง ความสนุกสนาน เขาคนนี้นะในตอนนี้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยปิดใจกับความรู้สึกของเขานะ ไม่ได้เหมือนกับมีกำแพง เขาอาจจะมีกำแพงกับคุณมาก่อนนะ ไม่ได้เปิดให้คุณได้เข้าไปในหัวใจของเขาง่ายๆนะ ในอดีตที่ผ่านมา แต่เมื่อเหมือนกับคุณอาจจะหันหลังให้เขาไป หรือว่านิ่งเงียบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปก็ได้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ไวเวซ่าได้ เขาก็รู้สึกว่าตอนนี้เขาอยู่นอกสายตาของคุณแล้วนะคะ เหมือนคุณไม่ได้สนใจเขาเหมือนเดิมแล้วนะคะ ในตอนนี้นะที่เขารู้สึกนะคะ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเมื่อคุณไม่ได้สนใจเขา เขาก็รู้สึกว่าเขาเหงานะ เขารู้สึกเขาเปล่าเปลี่ยวตัวเองนะคะ รู้สึกอ้างว้างเมื่อไม่มีคุณ ตอนนี้เหมือนเขาได้รู้สึกรู้ซึ้งนะคะถึงความรู้สึกที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง คุณอาจจะเป็นคนที่ให้ความสนุกสนาน คนที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณได้นะคะ หรือว่าพลังงานนี้พลังงานนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณในช่วงสงกรานต์ก็ได้นะคะ เขานะจะกำจัดกิเลสของตัวเองนะ หากเขาเป็นคนที่เหมือนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความดื้อรั้นในตัวเองก็ได้นะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มีเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ เผากิเลสในใจนะ อะไรที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เขาจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบกระทันหันจนคุณไม่ทันตั้งตัวได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ